เงือกในตำนานไทย ในวรรณคดีไทย เรื่องพระอภัยมณี ผลงานของสุนทรภู่ นางเงือกถือเป็นหนึ่งในตัวละครสำคัญ นางมีบทบาทช่วยพระอภัยมณีให้รอดพ้นจากนางผีเสื้อสมุทรด้วยการพาหนีว่ายน้ำไปยังเกาะแก้วพิสดาร จากการช่วยเหลือครั้งนั้น ก่อให้เกิดเป็นความรัก และมีบุตรร่วมกัน คือสุดสาคร นางเงือกในตำนานไทยจึงมักถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความช่วยเหลือ ความดีงาม และคุณธรรม ต่างจากบางตำนานที่เงือกอาจถูกมองว่าน่ากลัว อย่างไรก็ตาม หากอ้างตามหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ปัจจุบันยังไม่มีการพิสูจน์ได้ว่า เงือกมีอยู่จริงในไทย เรื่องราวที่เล่าขานกันนั้น ยังคงเป็นเพียงนิทาน และคำบอกเล่าของชาวบ้านเท่านั้น